เรามีน้องรอเพราะดูตัวใหญ่ๆมันรอผู้คน ปูตัวเบลเลอร์เลยโรซ่าด้วย ดูน้องดิมันเต้น จอดรถฟรีที่วัดเล่งเน่ยยี่ ก็เลยต้องดมยาดมหน่อย สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับพินนะคะพินพาทุกคนมากับช่อง Walk by Pinnee นะวันนี้วัน ที่ 7 มิถุนาเป็นวันศุกร์ที่ดูฟ้ามืดๆหน่อยรอลุ้นว่าฝนจะหยัด ไม่ต้องตกนะตอนนี้เรากลับมาถิ่นเราไงนนทบุรี พามาเชิญเที่ยวงานครบรอบ 122 ปีและกาชาดบางบัวทอง งานมีวันที่ 7 ถึง 16 มิถุนายนนะ ศิลปินดังคับคั่ง มาถึงเลยเรา6 โมง มาเปิดงานเลยจ้า6 โมง วันนี้ที่จอดรถแถวโรงเรียนบางบัวทอง แล้วก็เดินเดินรุยเลย ลักษณะการจัดงานน่าจะคล้ายๆกับงานคราวก่อน และงานกาชาดคราวก่อนนู้นน่าจะคือกัน คือก็ขายชุดนอน70คนดูเขาเหมือนเอาผ้ามาเย็บอย่างนี้ดูดิ
วันดิบดาร์กจัด
ใช่เหมือนคราวก่อน เขาก็จะมีบ้านกระต่ายทางนี้เนาะคราวก่อนอ่ะ
อยู่ตรงนู้น
ใช่ วันนี้แต่มารอบนี้คือเปิดเทอมเด็กๆก็จะเยอะหน่อย ตรงนี้ก็จะมีเนี่ยนะคะมีม้าหมุนมีชิงช้าสวรรค์อยู่ข้างต้นเลยอ่ะ ลักษณะตำแหน่งของร้าน ก็จะเป็นราวๆเนี้ยมี
นี่ซีกเดียว
ใช่อันนี้คือชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์จ้า ใครสนใจสายนี้มาได้นะนี่สิตักปลา โอ้โหแล้ว ตามคอนเซปต์ที่วินบอกก็คืองานใหญ่ เฟอร์นิเจอร์ไม้แน่นอน ก็ดูบ็อกเซอร์ดิ ขอพออุ้ย ฟิลมีเต็นท์มาเลยอ่ะพ่อค้าแม่ค้าพร้อมมาก อะไรลองเหรอ วันนี้เรียกว่าต่างแล้ว นี่ต้องอันนั้นนะ อย่างนี้มันเป็นไม้ใหญ่ใช่ไหม แล้วก็ทาแลกเกอร์ วันนี้เราวันแรกนะ เราก็ต้องรีบมาช่วงชิงก่อน ช่วงชิงบรรยากาศของงานวันแรก ฝนไม่ตกเนาะ แต่รู้สึกอ้าวๆไหมฮะ มีห้องน้ำชั่วคราวเหรอ หรือห้องน้ำชั่วคราวดิ
เมื่อก่อนไม่มีนะ
ฮะ เนาะ
เป็นกลิ่นกุหลาบ
คือเขาอาจจะมีแบบแก้ไขข้อที่มันแบบไม่ได้ดังใจในเมื่องานแต่ละครั้งอะ ก็เลยมันมีห้องน้ำ ว่ารักอย่าบอกว่าหลงอย่าบอกฉันเล
โดนลิขสิทธิ์เขาไม่ต้องรอ
ย อุ้ย ถ้ารู้จักเพลงพี่โตเรารู้ไว เรายังไม่ถึงแหล่งที่เราต้องตื่นเต้นนะ ก็คือของกินไง ตรงนี้เป็นโอเพนก็เดินสะดวกสบายนิดนึง มีไฟให้เห็นเด่นให้รู้ว่างาน ทีมงานเทพประธานเสียงแสงและ กาญจนบุรี โอ้ย นี่พวงกุญแจ
พวงกุญแจ 10 บาท 10 บาท และน่ารักเชิญด้านนี้
บรรยากาศของงานน่ะ มันก็ทำให้รู้สึกว่า มันมาคึกคักเนาะ เพราะว่าคนมารวมตัวกัน คนได้มาเดินเลือกซื้อเลือกหาเลือกซื้อของทานเลือกซื้อของใช้ ได้มาเล่นชิงช้าม้าหมุน ตักปลา เอานี่เดินเข้ามาตั้งลึกนี่มีตักปลาตรงนี้ด้วยอ่ะ อันเฮ้ยมีกระต่ายตุ้ม เอาทุเรียน ทุเรียนก็มา ที่นอนก็มี ปลาหมึกก็มี โอ้โห ถึงขั้นมีที่นอน นั่นค่ะ เต็นท์เห็นลำไรแล้วเต็นท์ ครบรอบ 122 ปี และกาชาดอำเภอบางบัวทอง ไปไหนอ้วน ทำไมอ่ะ ไปได้ป่ะ
อยู่ฝั่งไม่มี
<laughs> ดูจาก location เขาเลือกให้เป็นการละเล่นนี้ดักทางก่อนเลยนะ ถ้าคนมาจอดรถต้องผ่านตรงนี้ก่อนเลย
อันนี้ด้านหลังค่ะอันนี้ด้านหลัง
อ๋อเหรอ มีน้องรอ มีน้องรอดักด้วย ใครที่สายเล่นสายปลานะมาก่อนเพราะดูตัวใหญ่ๆมันรอทุกคนอยู่นะ นี่ค่ะ นะคะน้องมา เขามีไปทางโซนนี้หมดเลยอ่ะ เออ ใช่ ให้ดูขาน้องนี่ลาบูบูตัวเบลเลอร์เลย โอ้ย นานเนี่ยแต่ต้องยาวไปถึงเส้นของบางบัวทองทางนู้นเลยอ่ะ อ๋อนี่ Crybaby Crybaby ด้วย ถ้านับวันที่7 ถึง 16อ่ะอ้วน เออ ถ้าถึงวันที่7ใช่ไหม7 ถึง 16อ่ะ7 16 10 วันอ่ะ ใครที่เห็นคลิปแล้วรู้สึกว่าโอ้โหฉันอยากมาแต่ฉันยังไม่พร้อม มีเวลาให้คุณมาเยอะดู gift shop ดิ20 บาท โอ้ยนี่ค่ะ ใช่มีซุ้มโลซ่าด้วยใครอยากจะหาโลซ่านะหาได้เลย ขนมจีนน่ากินเนาะเออ นี่ค่ะตอกเส้นสีไพร โอ้โหพี่จะบอกให้นะถ้าจากจุดที่พี่ยืนนะ เดินอยู่นี่นะโน่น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  ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา โอ้ยอันนี้ สาวๆเข้าไปนี่หลงเลยนะ หลงหาทางไม่เจอเลยอ่ะสวยทั้งนั้นเลย วันแรกอะนะคนจะต้อง survey ก่อนอยู่แล้วแหละ เฮ้ยอ้วนอ้าวแล้วอ้าวเฮ้ย อ้าวเฮ้ยนี่ซุ้มน้ำหอม ใครสายน้ำหอมนะมาได้เลย อันนี้พินขอ เก็บซ้ายขวาไปพร้อมกันเลยนะเจออะไรที่สนใจ ก็บอกไปเลย อ๋อใช่ ไอ้นี่ดงทิชชู่อ่ะดูดิ ดงทิชชู่อ้วน ดงทิชชู่วันนี้เป็นของเล่นค่ะ
เป็นเดียวลืมเนี่ย
นี่ค่ะเล่น100อันนี้มีคุกอ่ะ มีคุกที่มีน้องแพรไงมีน้องแพรมาชิมด้วยอ้วน อันนี้พวงมาลัยสบู่นี่มาถึงดงที่เป็นของกินแบบอลังอลังแล้วนะ ของกินแบบใหญ่ๆเลยอ่ะ โอ้โห มาแล้วความคึกครื้น อุ้ยอ้วนนะพริก มีพริกมีไข่ทรงเครื่อง แล้วก็มี อ้วนอ้าวมากอากาศ อ้าวเฮ้ย นั่นโดนัทชิ้นละ10 บาทอ้วน โอ้โห วันแรกดูโดนัทไปก่อนนะเพราะว่าข้างหน้ารถติด ในข้างหน้าคนติดอ้วนโอ้10 บาทดีเลือกไปเลยเถอะ
อืม ชาไข่ทุเรียนไม่ชอบขาย
ใช่
ชาเขียวช็อกโกแลต
ดูน้ำส้มเด้ โอ้ยอ้วนตรงนั้นเขาทำอะไรก็ไม่รู้ แม่ทางนั้นเขาเดินเขาเป็นอะไรไม่รู้เขาเปิดโอเพน เฟสกุ้งข้าวกุ้งแก่มันเยิ้ม อ๋อ พี่เห็นร้านประจำนะก๋วยเตี๋ยวลุยสวน นายเต่าขนมไข่เต่านายอ้ำ แล้วโซนนี้ก็คือโซนนั่งกินอันนี้เป็นนั่งกินค่ะ ข้าวเกรียบเทเด คนยังเดินอยู่ ฮะ โห ปังเวอร์ ปังเวอร์มาแถวยาวมากเลยนะ อันนี้อะไรขนมกะละแมอ้วน โอ้ย ตรงนี้ก็ต้องเดินระวังหน่อยนะเพราะว่าคนเยอะแล้วก็อุ๊ยอ้วนอันนี้ชิฟฟ่อนโรล ขายอย่างนี้เลยอ่ะ ดูคนมุงดิ เพราะว่าในทีมเขาขายอยู่ เช็คอินเมืองนนท์อ้วน อ้วนดูบรรดาลุยหอยดิ
ไหน
นี่ไงเดี๋ยวมาเอาหอยนี่แหละ ว่าเมื่อกี้เช็คอินเมืองนนท์ เขามีเพจใหญ่เขามาเราเป็นช่องเล็กๆน้อยๆเราก็มา นี่หน้าค่ะ นี่ โอ้ยเขาเจออากาศเปิดเขายังชั่วหน่อย ไข่ข้าวกุ้งแกะ ไข่ข้าวกุ้งแกะ อันนี้มาถึงแล้วถึงดงแล้ว ถึงดงแล้ว ถึงดงแล้วถึงดงงานกาชาดจ้า นั่นค่ะใครจะโอ๊ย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  เจอคนรู้จักเจอคนรู้จัก
อย่าเพิ่งรีบเดินมานะครับรางวัลใหญ่ยังรออยู่ครับ
ฮะ ฮะ เดินก่อนครับ
กาชาติครับไปเลย20 บาทมีรางวัลไปนะ20 บาท20 บาท
เดี๋ยวนี้เขาสะกิดแขนแล้วนะท่าน advance นะ อ้วนเดี๋ยวนี้เขาสะกิดแขนแล้วนะ คือจะหาว่าดิฉันเดินดิฉันก็จะเดินไม่ไหวนะเหงื่อหุ้ย มีคุกไก่ฉีกอะละกาเนี่ยของแท้ ของแท้นี่ของแท้ มาค่ะหมูกรอบ โอ้ยนี่ ทอดมันจุ้นทอดมันจุ้น แล้วก็มีเกี๊ยวด้วย ร้อนอ่ะโห เดี๋ยวก่อนนะมินขอตั้งสติก่อน หมึกกระตอยแล้วปลาไข่ มินพามาให้เห็นว่าคนเยอะจริงๆนะ โอ้ย คนอื่นเขา เป็นไรหรือเปล่าแต่ว่าฉันเดินแล้วฉันอ้าวมากเลย นี่ครับโอ้พ่อค้าหล่อ พ่อค้าหล่อ ค่ะ อันนี้เขารออะไรกันนะ นี่อะไรอ่ะกะเพราแซ่บ20 บาทเหรอ เขายืนรออะไรกันนี่ มาแล้วอุ้ยขนมเบื้องน่ากินอ่ะ ดูดิขนมเบื้องน่ากินอ่ะ ไป เฮ้ยเดิน อ้าวเฮ้ยมากอ่ะ วันนี้ชีสด้วย อ้าวเฮ้ยมากอ้วน อ้าวเฮ้ยไม่เหมือนที่คุยกัน มันอ้าวค่ะ ใครมาเตรียมยาดมผ้าเช็ดหน้าทิชชู่ มาได้เลย และที่สำคัญ ระวังด้วยโควิด ระวังตัวเองนะเพราะว่ามันก็ยังอยู่กับเรา อันนี้ขายปูอ่องนาค่ะฟาร์มปูนาภัทรวดี ร้านที่เขาแต่งสีสันจัดๆอ่ะสวยมากอ่ะ
มาดูกันก่อนนะครับว่ามีพอยกันเท่าไหร่
เฮ้ยเอ๊ะแลกขนมฟรีเหรอ แลกโรตีฟรีอะเอสอะ พอมาโซนนี้เป็นน้ำดูสดชื่นนะ โอ้โห อ้วน ถ้าเดินแล้วเดินนอกเลยได้ไหมตรงกัน ก็อยากซื้ออะ โอ้โหยังไม่ถึงไหนเลยอะ มัน โอ้ ข้าวเกรียบอันนี้มีหลายรสชาติมากเห็ดหอมข้าวโพดกับข้าวกรอบ วุ้นหอยนาหอยโข่ง คือลือโปะนี่มาด้านซ้าย มันเลี้ยวไปไหนวะอ้วน ฮะ อันนี้ขอเลี้ยวกัน โอ้ยร้อน เอาตรงนั้นเป็นรถบัมป์ค่ะ อันนี้เป็นเดินไม่ไหวแล้วนะร้อน โอ้ยร้อน ตรงนี้ตรงไปอีกก็เป็นลานนะปกติไม่ค่อยได้มาทางนี้อ่ะ ดูขนมดิโอ้โห ดูเด็กน้อย มีสายไหม โอ้แบบว่างานใหญ่มากอะตรงนี้เป็นการแบบสวนสนุกอะ โอ้ยดูดิ
เสียวพอหรือยังจ๊ะ
ไม่เคยเห็นอย่างเงี้ยเลยอะ ว่าดูเด็กดิ
พอหรือยัง
เอ้ย
คนไหนยังไม่พอขอเสียงหน่อยเร็ว
เอ้ย ขอเสียงก่อน <laughs>
โอเค
โอ้ยดูดิ
รอบนี้ส่งท้ายพร้อมแล้วไป
โอ้ยดูดิของเล่นดิ โอ้ เคยปะล่ะเคยเจอปะล่ะ
มาเช็คด้านล่างคนไหนจะฝากโทรศัพท์นะคะฝากไว้ที่ตะกร้าสีเหลืองเลยนะคะไม่ต้องถือขึ้นมานะคะเหมือนเครื่องเมื่อกี้
โอ้
ชิดในหน่อยเว้ยชิดในหน่อย เอาชิดในชิดใน
ดูน้องดิมาเต้น
โอเค พร้อมยัง ถ้าพร้อมแล้วตั้งสติก่อนสตาร์ทวางถุงกาวกันแล้วยังชาววัยรุ่นช้า จับไว้ให้แน่นๆคนที่แมลง ถ้าพร้อมแล้วลุย เรียบร้อย80 บาทลอยไปแล้ว พร้อมเชิญบอกขึ้นมา เร็วอีกหน่อย สาวเสื้อฟ้าบอกจัดหนักๆพี่ฉันยอมให้
โอ้ยเด็กๆท่าทางชอบอ่ะเด็กๆอ่ะ
รับไปค่ะจะต้องสนุกนะคะด้านนอกสนุกรอเลยค่ะมีบัตรแล้วเชิญทัวร์
มาดูน้องนั่นเด็กเต้นใหญ่เลยอ่ะ ไปละ ไปไหนอ่ะ หลังจากที่เรามาดูเด็กๆ
คุณชายาจับไว้ให้แน่นๆ จับไว้จับไว้
โอ้ยไวกิ้ง
พร้อมไปต่อ
โอ้ยคุ้มอ่ะ ไม่ต้องไปถึงไหนไกลเลย ตอนนี้ขายเสื้อผ้ามีก๋วยเตี๋ยวไก่ แล้วมีรถบัม มีรถบัมกับไวกิ้ง ไอ้นั่นเป็นรถบัมนะ คนรอขึ้นไวกิ้งเหรอ อันนี้เข้าเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาก็ไปเดินตลาดบางบัวทอง มาเอาความบรรยากาศสดชื่นนะเดี๋ยวจะเดินกลับไปทางนู้นต่อเพื่อจะจิ้งออกไปทางเส้น บางกรวยเลยนะบางบัวทองบางกรวยเพราะผ่านวัดข้างหน้า ข้างหน้าเป็นวัดเล่งเน่ยยี่ ใครที่มีปีชงปีชงก็มาไหว้ได้เลย เออ ไม่พูดพร่ำทำเพลงกำลังจะเดินกลับเข้าไปลุย ลุยในดง <laughs> มันมีเต็นท์สีขาวเนี่ยคือเดินง่ายนะฝนตกก็ไม่เปียก แต่ว่าก็ต้องมีปัญหาเรื่องอากาศอ้าวนิดนึง ยาดมยาหม่องพัดลมมือถือพกมาได้ แนะนำให้พกด้วยวงเล็บ โห แค่ก้าวเข้ามาใต้โดมก็รู้สึกถึงความแน่นนะหุ่นประตูสีแดงนั้นสวยมาก ไปครับลุย ลุยนะ โอ้โหแล้วก็มาถึงก็ระมัดระวังหน่อยนะคะ กระเป๋าสตุ้งสตังอะไรเงี้ยก็ดูนิดนึง เพราะว่าคนมันเยอะโอ้ยชอบจังเลยขนมเบื้องชิ้นละบาทอ่ะโทษครับ นี่ครับ โห เดินแบบสิงหาสับลูกค้าเยอะจริงแวะทุกร้านทุกเจ้าเลยอ่ะ เดินทางไหนดีอะร้อนมากเลย ทุเรียนก็น่ากินค่ะ มันก็จะเป็นบางจังหวะนะคะที่จะมีคนแวะซื้อของอ่ะ นี่ยังไม่ถึงสุดถนนนู้นเลยนะ โอ้ เอาเป็นว่า คนเห็นอะไรคนเห็นคลิปเห็นของกินหรือว่าเห็นคน ดีใจกับเขาว่างานใหญ่ๆแล้วคนเยอะๆแม่ค้า happy happy อ่ะ อันนี้ Slurpee นี่น่ารักจังเลย นะคะมีซุ้มรถด้วย ใครสนใจรถป้ายแดงก็มา โห มันเป็นร้านที่เปิดขายสาหร่ายพวงหุ่นอย่างเดียวอ่ะ ใครก็มานะหลายช่องเลยมา เฮ้ย ทุเรียนก็น่าซื้ออุ้ยทางหูรู้ร้านนี้เขาทำน่ากินจังเลยอ่ะดูตัวเอ็นน้อยเอ็นน้อยเอ็นน้อยตัวน้อย กุ้งแช่น้ำปลาอุ้ยแบบเลือกได้เลยเหรอ ไข่หมึกยำ โอ้ดูขนม มุมนี้ คือไม่รู้จะแวะตรงไหนดีเลยอ่ะ ต่างกับงานเมื่อวานมากเมื่อวานเป็นไปบางบานมานะ บางบานที่อยุธยา6 ไม้ 100อุ้ยน่าสนใจอ่ะ ก็ซื้อ6 ไม้ไปเลยแล้วก็กินแล้วก็มีอย่างนี้มีกุ้งอบวุ้นเส้น มีเส้นหมี่ผัดแล้วก็มีน้ำผึ้ง ร้านก็ผสมผสานนะคะทั้งร้านที่เป็นขนาดใหญ่แล้วก็ร้านที่เป็นขนาดย่อม นะคะเขาก็จะแบบเดิน ขอให้มีแรงเดินเถอะ แต่ส่วนมากอ่ะ ลูกค้านะแนวน้องวัยรุ่นน่ะเยอะอุ้ยสับปะรดดิ สับปะรดน่ากินนะน้ำสับปะรดสีเหลืองๆ อุ้ยอันนี้พอโล่งๆหน่อย มา อันนี้ขายพรมเช็ดเท้าเลยค่ะยาวไปถึงนู่น มีซาลาเปาด้วยก๋วยเตี๋ยวแห้งกระเทย ใช่เจ๊แมนเหรอนี่ไงเจ๊แมน แต่เจ๊แมนไม่มา มี refill ด้วยเว้ยแล้วเอาอะไรเติมมา refill เฮ้ยแต่เป็นว่าวันนี้นะสำหรับนะคือคนเยอะจริงๆอะเยอะ โอ้ยคึกคักคึกคักมาได้มาได้ ตอนนี้ขอแบบเหมือนพูดแล้วอากาศมันอ้าวๆอ่ะ ก็เลยดูเหมือนไม่ค่อยพูดนะ อ๋อ เขายาวไปถึงนู่นเลยเหรอแต่ว่าตรงนี้โซนที่มาต้นทางนะคะ เขาก็จะเป็นร้านแบบย่อมๆแล้วก็มีซุ้มเล็กๆของเขาอย่างเงี้ย เห็นไหมคะ ออกแนวเป็นเหมือนของดีอะไรของดีประจำหลักอะหมูย่างวิถีชุมชน เนาะ เขาจะขายอย่างเงี้ย ก็จะเป็นของเป็นเล็กๆน้อยๆเดินเอาให้ได้ เห็นไหมคะมีสลัดสลัด อ๋อแถวนี้ก็ออกแนวแบบว่าพอเป็นร้านแต่ละร้านย่อยๆก็เลยจะซอยได้หลายร้านค่ะ คุณน้ำอ้อย โอ้ย เป็นวิสาหกิจชุมชนทองม้วนสมุนไพร อ๋อค่ะเขาก็จะเป็นศิลปะหัตถกรรมอะ ที่เป็นจุดเด่นของเขาขนมเทียนเอ้า หันมาผู้ชายหาย ผู้ชายไปไหนอะ อันนี้อะไรอะขนมโคกอะ ทางด้านซ้ายมือเนี่ยเหมือนร้านที่เป็นอย่างเงี้ยค่ะขนมโคกสูตรโบราณ เอ๊ะเอ้าเดี๋ยวนี้เขาคิด ใช้มัสเมลโล่ด้วยเหรอ ทุกที่ที่มีก็คือน้ำลำไยหรือน้ำนางเอกของเรา อ๋อนี่ยำค่ะ จะสุดแล้วนะไม่ถึงเส้นที่ผ่านตลาดบางบัวทองแล้วนะ เขาเรียกว่าเส้นอะไรวะ บางกรวยไซน้อยใช่ป่ะใช่ แมงกะพรุน มีเปิดหมวกด้วยอันนี้ขายเป็น ตะวันอ่ะและ เป็นเดินจบงานแล้วนะ เดินจากท้ายทางที่มาจากถนนกาญจนาหมายเลข9จอดรถตรงโรงเรียนบางบัวทองแล้วก็เดินยาวมาจนถึงเส้นบางกรวยไซน้อยนะคะ วันนี้ขายขนมจากดูดิ เคยเดินได้ถึงแม่ฮะเนี่ยโกขนมจากเขาทำร้านน่ากินก็น่าซื้อเนาะ เนี่ยมาถึงก็คือ เป็นมือ ไก่ย่างด้วยนี่ค่ะ ตรงนั้นเป็นวัดละหารนะ แล้วก็ซ้ายมือก็ไปตลาดบางบัวทอง ส่วนขวามือก็วิ่งไปแยกบางพูนครับ ไปแล้วนะวันนี้ เดินเสร็จแล้วเนี่ยกลับก่อน ไปแล้วใครงานมีตั้งแต่7 ถึง 16ตัดสินใจได้นะวันนี้วันไหนก็มาได้นะคะ ครบรอบ122 ปีและกาชาดอำเภอบางบัวทองนะมาได้เลย วันนี้พอแค่นี้ก็เราปาดเหงื่อก่อนโอเคนะคะบ๊ายบายค่ะ เรามาเอาหอยเชอรี่ ไม่รอย เขาก็จะต้องมีตรงนู้นนะ อากาศอ้าวมากเลยอ่ะ แต่ว่าเราก็ยังจะต้องเอาหอยไป